มาทำข้าวกล่องคลีนในงบไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ได้ถึง สอง กล่อง
มาเริ่มทำกันเลย
วัตถุดิบหลักๆ เราก็จะซื้อที่โลตัสเลยนะคะ มีเนื้ออกไก่บดหนึ่งแพ็คกวางตุ้งไต้หวัน เราก็หยิบมา สอง ต้นนะคะ และผักกาดขาวหนึ่งหัวไซส์กลางๆ เสร็จแล้วเราก็จะนำผักทุกอย่างมาแช่ในน้ำผสมเบกกิ้งโซดา ทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดสารพิษในผักได้ ระหว่างรอผักก็มาหมักเนื้ออกไก่ เราก็จะปรุงด้วยซอสหอยสูตรลดโซเดียมและซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วยนิดหน่อยใช้แทนน้ำตาลทรายศูนย์แคลผงปรุงรสคลีนใส่เพิ่มความกลมกล่อมใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ พริกไทยเพิ่มความหอมแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ในส่วนของอกไก่เราใช้แค่ครึ่งแพ็คเองนะ โอ้โห save cost มาก เสร็จแล้วตั้งน้ำและปรุงด้วยผงปรุงรสคลีน วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมและโซเดียมต่ำไม่ใส่ผงชูรสและสารกันเสียด้วย น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ได้เลย ต้มผักไปสักแป๊บก็ตามด้วยเนื้ออกไก่ตักเป็นก้อนๆแบบนี้จุ่มน้ำลงไปได้เลย และปรุงรสชาติอีกนิดด้วยซีอิ๊วขาวสูตรลดโซเดียมของโรซ่า เราก็จะต้มให้ผักนิ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าอร่อย เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่กล่องพร้อมข้าวไรเบอรี่น่ารับทานสุดๆโรยพริกไทยนิดนึงเพิ่มความหอม ใครกลัวเมนูต้มจืดมันจะแบบซืดๆพกน้ำพริกอกไก่คลีนไปด้วยรับประกันว่าไม่ผิดหวัง เป็นน้ำพริกสูตรคลีนที่ต้องมีติดบ้านไว้เลย กินกับเมนูคลีนเพิ่มความแซ่บ กดสั่งได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ แล้วก็อย่าลืมไปลองทำทานกันเด้อ